สวัสดีค่ะ พบกับจอมเช่นเคยนะคะ จอมจาก วี อาร์ Global Property วันนี้นะคะ จอมมีโอกาสได้มาที่สระบุรีนะคะ ด้านหลังจอมจะเป็นรีสอร์ทชื่อว่ารสรินการ์เด้นรีสอร์ทสองนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอยค่ะ สระบุรีห่างจากถนนมิตรภาพเพียง สามร้อย เมตรเองนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้มี สอง อาคารด้วยกันค่ะ อาคารชั้นหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ห้องนะคะ ส่วนอาคารที่เป็น สอง ชั้นเนี่ยค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง ห้องนั่นเองนะคะ สี่ห้องอะค่ะ จะมีขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ อีกทั้งหมด สิบหก ห้องนะคะ มี ยี่สิบสี่ ตารางเมตรด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจอมจะพาเข้าไปดูข้างใน ตามมาเลยค่ะ ห้องน่าอยู่มากนะคะ สำหรับรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ก่อตั้งมาแล้ว สาม ปีด้วยกันนะคะ ห้องน้ำมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น กลิ่นหอมมากค่ะ ห้องกลางเลย ห้องกลาง ห้องน้ำค่ะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับถนนมิตรภาพนะคะ ห่างกันเพียง สามร้อย เมตร ซึ่งถนนด้านหน้าของรีสอร์ทเนี่ยค่ะ กำลังขยายเลนนะคะ เป็น หก เลนเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ ถนนเนี้ยก็คือสามารถที่จะมุ่งตรงไปยังทางเข้าเมืองด้วยค่ะ ตรงนี้นี่เองนะคะ จะใกล้กับสถานีรถไฟนะคะ เดินทางประมาณ สอง กิโลถึงรีสอร์ทตรงนี้ ผู้ที่สนใจลงทุนนะคะ ทางด้านอสังหาเกี่ยวกับที่เป็นรีสอร์ทนะคะ ก็จะมุ่งหวังทางด้านผลกำไรนะคะ แต่ จริงๆแล้วค่ะ การทำกำไรเนี่ย รีสอร์ทไม่ว่าตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็สามารถทำกำไรได้ ทำรายได้ให้เราได้ ไม่ว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวหรือว่าไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าได้รับการ confirm จากเจ้าของแล้วนะคะ รีสอร์ทเนี่ยมีรายได้เข้ามาทุกเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมากกว่า สองแสนห้าหมื่น แล้วไม่เคยมีต่ำกว่านี้นะคะ ก็จะเน้นลูกค้าไปทางด้านเซลล์นะคะ ก็มีเกี่ยวกับนักปั่นจักรยานน่ะ แล้วก็ผู้ที่มาพักกันเป็นครอบครัวนะคะ มาสัมมนาอะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกว่า ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะค่ะ พื้นที่อะค่ะ สามารถทำตึกเพิ่มได้ด้วยนะคะ เพราะว่าพื้นที่รีสอร์ทโดยรวมทั้งหมดนะคะ มีขนาด หนึ่งไร่หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ ปัจจุบันนะคะที่ตรงนี้นะคะรีสอร์ทแห่งนี้ยังดำเนินกิจการอยู่นะคะแต่ว่าเจ้าของแอบกระซิบมาว่าราคาดีมากค่ะ ราคาอยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทนะคะ ถ้าคุณซื้อไปแล้วนะคะ คุณจะไม่ได้แค่อาคารอย่างเดียวนะคะ คุณจะได้ทั้ง รีสอร์ทของทุกอย่างในรีสอร์ทนะคะ พร้อมฐานลูกค้า ซึ่งปัจจุบันนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้ในแต่ละวันนะคะ มีลูกค้าเต็มเกือบทุกวันเลย ทั้งราคาดีทำเลโดนขนาดนี้นะคะ หาไม่ได้ง่ายๆจากที่ไหนแล้วนะคะในช่วงนี้ รายละเอียดทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจอมแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ทั้งเซลล์สาวๆ ที่คอยตอบลูกค้าได้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะจอมก็มีข้อมูลที่จะมาบอกเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ ติดตามคลิปหน้าค่ะว่าจอมจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ